พรุ่งนี้นะครับเราจะได้เดินทางไปที่
ญี่ปุ่นกันแล้ว
ญี่ปุ่นครับ
นี่ยังไม่ได้ออกจากสนามบินเนี่ยก็ก้าวขาเข้าคุกไปครึ่งหนึ่งแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไป ขออาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
ส่วนมากจะเป็นร้านอโคจรเว้ยแล้วก็ที่น่ากลัวที่สุดนะครับทุกคนคือเขาบอกว่าช่วงประมาณเวลา3 ทุ่มเนี่ย
เออ 3 ทุ่มอ่ะ
จะมีแบบว่าพวกแก๊งยากุซ่าที่ใส่ชุดสีดำอะไรเงี้ยคนที่ไม่มีรอยสักอะมาเดินเที่ยวปกติอะไม่เป็นไรแต่อย่างผมเนี้ยผมมาเดินใช่ไหมพี่เขาเล่าให้ฟังว่ามันอันตรายมากๆนะทุกคน
บอกเลยว่าเราคบกันมา7 ปีเรายังไม่ได้เคยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ
ครับ ใช่อันนี้เขาอยากทำเป็นรายการใหม่ รายการพาทุกคนเนี่ยใน FC หรือแฟนคลับของเราเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศกัน จะเก็บภาพความบรรยากาศแล้วก็ภาพความประทับใจมาให้ทุกคนนะครับผมจะบอกเลยว่าเราจะไปทัวร์คือทั้งหมดกี่วันนะ
วันที่3ถึงวันที่7
วันที่3ถึงวันที่7ก็คือกี่วันนั้นอ่ะ
3 คืน 2 วัน
3 คืน 2 วันนะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ญี่ปุ่นกันนะครับทุกคนไป
ใช่ค่ะ ญี่ปุ่นนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเก็บของกันก่อนครับ อันนี้คือไปไหนครับ
ตัวรู้ไหมว่าเขาซื้อกระเป๋ามาใหม่เราจะไปญี่ปุ่นค่ะ
เหรอ ตัวชอบซื้อตัวซื้อเยอะมากอ่ะ
นี่ อันนี้คือไปแค่3 วันแต่เราซื้อมา3ไซส์เลยนะคะทุกคน
โอ้โหคือแบบเยอะมากทุกคน
ซื้อใน TikTok จ้า
เดี๋ยวเขาเอาคนมาช่วยนะ
คนนี่ขอให้มันได้เรื่องด้วยนะ
ได้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้พี่เกอร์มาช่วยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าผมไม่อยู่ไทยเนี่ย
พี่ดึง
คือผมว่าต้องเกิดความวุ่นวายแน่
อะไรเอ่ย
เอา
เอาของเขากู
แป๊บนึงดิเสียงเท้าดิ สอง
สาม ดึงอีกดึงอีกดึงอีก
อ้าว
หล่นแล้วหล่นแล้ว ตัวรู้ไหมว่าอันนี้สามารถเหยียบแล้วไม่แตกด้วยนะ
ใช่เหรอ
เขา43นะตัว
ตัว43ไงมันเลยแบบเนี้ย
ตัว
ชัวร์ โอ้น้ำหนัก70เลยนะเว้ยทุกคน ถ้าหักขึ้นมากูหาเลยนะ
ทุกคนคะใครที่อยากสั่งซื้อกระเป๋านะคะเดี๋ยวจะแปะไลน์ไว้ให้ตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไปรีบแอดกันค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะต้องเดินทางไปยัง ญี่ปุ่นแล้วนะครับทุกคนโอ้ เป็นเวลาที่แบบเช้ามากก็คือเราเดินทาง11 โมงแหละทุกคนแต่ว่าเราต้องตื่นเช้าไว้ก่อนนะครับเพื่อแบบเตรียมตัวเผื่อลืมของนะแล้วก็ดูนี่ยังไม่ตื่นเลย โอเคครับทุกคนนั้นเดี๋ยวเราไปเจอ กันที่ญี่ปุ่นนะครับเอ้ยไม่ใช่สิเราต้องเดินทางไปเชียงใหม่ก่อนนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไป เชียงใหม่กันครับ Let's go อาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำเดินทางไปเชียงใหม่
ก่อนไปญี่ปุ่นนะคะ เราก็ขอแวะมากินโกโก้กับกาแฟเราก่อนนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ช่วยคุมหิวคุมหุ่นนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถบอกแอดมินด้วยนะว่ามาจากคลิปนี้ 250 บาทนะ ต่อกล่องนะทุกคน ถูกไม่ถูกยังไงแล้วค่ะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ทุกคนคะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะเผอิญว่าเราสองคนนี่นะคะ ต้องแยกทางกันค่ะ เจียต้องเดินทางมาที่เชียงใหม่ก่อนนะคะ ส่วนมอสตามมาทีหลังนะคะทำไมเราถึงต้องแยกกันนั่นน่ะหรอ นั่นน่ะเหรอ เพียงเพราะว่าเราอะ เพิ่งทะเลาะกันเมื่อกี้ค่ะแพ้แพ้แพ้ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นค่ะทุกคน เพราะว่าเราอะลืมสายชาร์จแบตลืม power bank ลืมทุกอย่างที่ต้องทำงานอะก็คือลืมสายชาร์จ power bank ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทีมงานขับมอไซค์นะคะ เอามาให้ที่ดอนเมืองนะคะทุกคน แล้วมอสก็รออยู่ที่ประตูข้างหน้าค่ะ แล้วเจ๊ก็แบบว่าขอมาก่อนขอมาเป็นแบบว่ามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรสายสืบบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เครื่อง delay หรือเปล่าหรือไม่ delay อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะทันขึ้นเครื่องไหมจะตกเครื่องหรือเปล่าไปค่ะ
นะครับทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปกันมาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เรากำลังหลงทางกันอยู่ อันนี้เด็กเชียงใหม่เนี่ยทุกคนพาหลงอะลองคิดดูดิ อันนี้คือเราจะต้องไปทำผมร้าน 65 Hair Studio ซึ่งเขามีหลายสาขามากนะครับ เป็น
มีโอ้โหมี4 สาขาแล้วเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าจะเปิดทำไมนักหนานะครับ ฝากถึงเจ้าของด้วยนะร้าน 65 Hair Studio อะคือ เขาอะทำสีผมให้ผมกับพี่เจียมาตั้งแต่สมัยเจียเรียนมหาลัยอะทุกคน ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนสีผมหรือว่าเราจะทำสีผมอะไรเงี้ย เราจะต้องเดินทางมายันเชียงใหม่ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในร้านแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาเลือกสีนะทุกคน ความจริงผมอยากได้แบบว่าเป็นไฮไลท์ที่เส้นผมนะทุกคน เพราะแบบอยากจะปล่อยผมยาว นี่คือ reference ผม inspiration ในการทำผมยาวนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำสีผมกันแล้วนะครับ Let's go
นี่นะคะก็ได้ทรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สีผมนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นแบบว่าเทานะคะ เทาเข้มๆนิดนึง เวลาสระมันก็จะ fade fade ยิ่งสระยิ่งใสนะคะสโลแกนของเจียเพราะว่าเราไม่ได้เข้าร้านทำผมบ่อยนะคะใครอยากมาทำก็สามารถมาทำได้นะคะ ทุกคนเจียทำที่ลานนาดีเซียนะคะ
โอ้สาย ชาร์จแบต
ไปข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ทุกคนครับนี่คือเหมือนเดิมนะครับช่อง Jasmio มอเจียนะทุกคนคือจะได้เวลาละแต่เราก็ยังไปไม่ทันนะทุกคนเรายังเก็บกระเป๋าอยู่เลยนะทุกคนก็คือหลังจากที่เราไปทำผมเสร็จนะครับเราก็จะต้องเดินทางไปที่สนามบินเชียงใหม่นะทุกคนก็คือเดี๋ยวเดินทางไปที่ญี่ปุ่นกันนะทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วไปกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ในทางขาออกประเทศแล้วนะทุกคนก็คือเราจะเตรียมตัวขึ้นเครื่องนะครับไปที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือสนามบินที่เราจะไปลงนั่นก็คือสนามบินคันไซนะครับถ้าตอนนี้นะครับปัจจุบันนะครับเราจะเดินทางประมาณ5 ทุ่มนะถึงนู่นก็ประมาณ6 โมงเช้านะทุกคนพอแล้ว
6 โมงเช้า 6 โมงเช้าแล้วไงต่อคะ
ไปวัดเลยนะครับ โดยปกติแล้วอ่ะไทยกับญี่ปุ่นอ่ะเวลาห่างกันประมาณ2 ชั่วโมงได้นะทุกคนก็ตอนนี้ก็คือประเทศญี่ปุ่นก็ประมาณ เที่ยงคืนครึ่ง
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่สนามบินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
สนามบินอะไร
สนามบิน
อ้าวสนามบินคันไซอะทุกคน
อะไรแล้ว
คันไซ
คันไซ
คือตอนนี้เวลาแบบว่า6 โมงอะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าตม.แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่วัดกันนะฮะ
นึกว่าเราอยู่อโศกนะคะ
สถานีต่อไป
เราอยู่ประเทศไทยด้วยอยู่
อโศก
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะ คือแบบว่าเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เดินทางไปที่ วัดกันเลยนะทุกคนมีอะไรจะเล่าให้ฟังคือผมอะเข้าทางตม.ใช่ไหมแล้วเขาจะมีใบกรอกให้ซึ่งไอเราก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษหรือไม่ค่อยอะไรเงี้ยคือมันเป็นข้อผิดพลาดหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับคือว่าคนเราต้องรู้ภาษาบ้างทุกคนในใบมันกรอกว่าคุณเคยทำผิดกฎหมายในประเทศญี่ปุ่นไหมแล้วผมไปตอบว่าใช่อะใช่อะ
ใช่ใช่เย็ดเย็ดเย็ดหมดเลย
ตัวตอบว่าอะไร เกือบติดคุกทั้งผัวทั้งเมียโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไป
ไอ้เหี้ย
ขออาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ โอ้ยทุกคน
อันนี้ขนาดหน้าร้อนของเขานะเนี่ย
ญี่ปุ่นแม่งนี่คือ25องศาทุกคนถ้าเป็น25องศาบ้านเรานี่คือร้อนตับแตกเลยหรือเปล่าเอ้ยไม่ของบ้านเราเนี่ยประมาณ30กว่านะทุกคนตอนนี้นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับที่เราอยู่กันนะครับก็ประมาณ25องศานะทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงที่วัดแล้วนะทุกคนวัดคิโยมิสึนะทุกคนเป็นวัดที่เก่าแก่มากนะ
วัดคิโยมิสึหรือว่าวัดน้ำใสสร้างขึ้นในสมัยช่วงต้นของยุคเฮอันเกียวหรือสร้างขึ้นมาก่อนที่เกียวโต
จะเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่น โดยตระกูลกุกาวะเป็นผู้สร้างขึ้นตัววัดก่อสร้างด้วยไม้เกือบทั้งหมดแต่ที่น่าสนใจได้แก่เสาที่ค้ำยันระเบียงวัดขนาดใหญ่เสาดังกล่าวประกอบไปด้วยเสาไม้ขนาดใหญ่จำนวน100 กว่าต้นสร้างขึ้นด้วยไม้ขนาดใหญ่สูงจากพื้น 12 เมตรเนื่องจากช่างไม้ใช้วิธีเข้าลิ่มด้วยภูมิปัญญาของชาวญี่ปุ่นโบราณอาคารไม้หลังนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกวัฒนธรรมในปี 1994 จากองค์การยูเนสโกในฐานะส่วนหนึ่งของอนุสาวรีย์ทางประวัติศาสตร์เมืองเกียวโตจากบริเวณระเบียงวัดนักท่องเที่ยวสามารถชมความงามของทิวทัศน์รอบเมืองเกียวโต
ทุกคนครับอันนี้คือเหมือนแบบว่าเรามาที่ทางน้ำตกเขาเรียกว่าน้ำตกสองสายหรือเปล่าครับที่เหมือนแบบ
3 สาย 5 สายไม่รู้กี่สาย
สามสายห้าใช่มันเป็นเหมือนน้ำตกค็อกเทลอะทุกคนก็คือแบบมารวมกันในสายนี้สายเดียวนะทุกคน
ที่มาของชื่อวัดน้ำใสมาจากน้ำตกโอโตวะเป็นน้ำตกที่แบ่งย่อยออกเป็น3สายไหลลงมาภายในบริเวณวัดเนื่องจากน้ำดังกล่าวมีความใสจึงตั้งชื่อวัดตามลักษณะดังกล่าวชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าหากผู้ใดได้ดื่มน้ำใสที่วัดคิโยมิสึเดระจะสมปรารถนาในสิ่งที่สมหวังทุกประการ
ตอนนี้นะคะเราลงมาซื้อไอติมกันค่ะแล้วก็ซื้อขนมกันเลยนะคะ
คือแบบร้อนมากอะ
ตัวพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นด้วยเหรอทำไมตัวถึงได้ไอติมอ่ะ
ฮะ เขาก็แบบว่าเจ๊ครับผมอยากกินไอติมผมร้อน
อ๋อเขาฟังรู้เรื่อง
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันอีกที่หนึ่งนะครับพี่จีครับช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับที่นี่คือที่ไหนฮะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดปราสาททองครับ
ครับช่วยเล่าประวัติให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
หรือว่า ถ้าเรารู้จักก็จะเห็นในการ์ตูนเรื่องอิคิวซัง
อ๋อ
ที่เป็นฉากสำคัญเลยองค์ปราสาททองอยู่ด้านหลัง
ครับ อ๋อ
ซึ่งเขาก็มีตัวตนจริงนะมีตัวตนจริง
เอาผมนึกว่าเป็นแค่ในการ์ตูนนะครับ
ไม่ครับการ์ตูน
มีจริงด้วยเหรอพี่
อิงจริงๆ
อ๋อ
จริงๆมีตัวตนจริงๆใช่มาตามรอยด้วยถูกต้อง
ก็คือถ้าใครมาที่นี่ก็คือเหมือนเขาอ่ะมาตามรอย ถูกต้องใช่ไหมครับแล้วก็แบบมามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
วัดคิคาคุจิหรือวัดทองเป็นวัดที่เปรียบเสมือนแลนด์มาร์คของเมืองเกียวโตในอดีตเป็นคฤหาสน์ของโชกุนอาชิคางะโยชิมิตสึซึ่งมีความประสงค์ในบั้นปลายชีวิตว่าอยากอุทิศพื้นที่คฤหาสน์ของตนให้เป็นวัดในนิกายเซนครั้งเมื่อโชกุนอาชิคางะได้เสียชีวิตลงในปีค.ศ. 1408 บุตรชายของเขาจึงได้สานต่อเจตนารมณ์โดยตั้งวัดในนิกายเซนขึ้นมาในชื่อว่าวัดคินคาคุจิหรือความสวยงามของวัดแห่งนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้หลานชายของโชกุนอาชิคางะสร้างวัดเงินหรือวัดกินคาคุจิขึ้นมาคู่กันอีกด้วย
อันเนี้ย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะโรงแรมของเราก็คือพักอยู่ในย่าน
โอซาก้า
โอซาก้านะคะ
ตอนนี้คือแบบเรายังไม่ได้ถ่ายห้องอะไรให้ดูเพราะว่ามันแบบเวลาแบบมันกระชั้นชิดมากนะทุกคนเราของที่ไปเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตอนนี้นะครับเราจะเดินทางไปกินชาบูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินที่ตลาดกันครับแล้วก็น่าจะพักผ่อนกันคืนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินออกมาไปทานข้าวที่ ร้านชาบูแห่งหนึ่งนะทุกคนย่านที่ผมอยู่ตรงโอซาก้านี่นะครับพี่จี้เล่าให้ผมฟังหน่อยได้ว่าเส้นนี้มันคือแบบเราต้องระวังอะไรนะพี่
เส้นนี้ถ้าประมาณสัก3 ทุ่ม
ครับ
ถ้าประมาณสัก3 ทุ่มไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีชายชุดดำ เขาจะแต่ง องค์ทรงเครื่องเซ็ตผม ใส่ชุดดำเสื้อสูทมั่งเองก็ยืนเกาะกลุ่มกัน 4-5 คนพูดตรงๆก็เหมือนเป็น ลูกเลี้ยงของยากุซ่าเดิมอะไรนี่แหละเคยมีเคสบางทีแบบกระทบกระทั่งกันมั่งเดินชนเดินอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราเดินชนปุ๊บเราไปหาเรื่องเขาเราไปลงมือทำร้ายเขาก่อนเราจะเป็นฝ่ายผิดทันที ถ้าโดนลักษณะอย่างนี้คือถ้ามีโทรศัพท์มือถือให้อัดคลิปไว้ แล้วพยายามทำตัวเป็นจุดสนใจของคนอื่น
โอไฮโอโกไซมาตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านชาบูกันนั่นเองนะคะทุกคนห่างจากที่พักเราประมาณ100 เมตรค่ะ เราจะมาลองชิมกันว่าชาบูญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงนี่นะคะทุกคนเขาก็จะให้มาตักผักนะคะแล้วก็เนื้อกับหมูเราก็จะสั่งเอานะคะนี่
นี่เรามีสไปเดอร์แมนนะตัว
เฮ้ยทำไมไข่ตุงดัง
พกข้าวเหนียวมากินเลยที่นี่แม่งโคตรเจ๋งเลยทุกคนเหมือนเป็นย่านแฟชั่นแห่งหนึ่งเลยนะครับถ้าใครมาเนี่ยก็อย่างน้อยอ่ะก็คือมาแบบชิลกับเพื่อนหรือว่ามาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน
คือแหล่งช้อปปิ้งของจริงอ่ะ
อันนี้ก็โอนิซุกะ
เอาเครื่องสำอางหรือว่ารองเท้ามีหมดจ้าอันนี้อะไร
มีทุกอย่าง
โอนิ
โอนิซุกะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ถึงห้องพักกันที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือผมอ่ะภาพที่ไม่ได้สามารถแบบถ่ายห้องพักให้ทุกคนดูนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะบอกว่าที่พักของเรานะครับอยู่ตรงใจกลางเมืองของโอซาก้าเลยนะทุกคนห้องเนี่ยก็ประมาณคืนละ 2,000 กว่าบาทนะทุกคนคือถ้าสมมติว่าเราเดินลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะสะดวกสบายตรงที่ว่าถ้าใครเป็นคนที่ชอบสายปาร์ตี้ชอบสายเที่ยวตอนกลางคืนเนี่ยก็คือแบบว่าสามารถมาพักที่นี่ได้นะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 1จะตี 2ละก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปยังที่
ยูนิเซลค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเป็นเวลา8 โมงนะครับทุกคน โอ้เช้ามาก
เช้ามากข้าวก็ไม่ได้กิน
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางที่จะไปขึ้นรถไฟนะทุกคนจะบอกว่าญี่ปุ่นในช่วงเช้านะทุกคนเป็นอะไรที่แบบคึกคืนมากนะครับ นี่คือเวลาประมาณ8 โมงนะ โคตรอึดอัดเลยทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราถึงแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องลุ้นนะต่อไปนี้ก็คือการซื้อตั๋วนะทุกคนเพราะว่า
ซื้อตั๋วนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จองมาในออนไลน์
ใช่เราไม่ได้ book มาในออนไลน์นะโดยปกติแล้วคนที่เขามาต้อง
ใช่
book ก่อนซึ่งเราอ่ะมาลุ้นหน้างานเอาอีกทีนึงเพราะว่าพี่ไกด์เขาบอกว่าวันนี้มันเป็นวันธรรมดาคนไม่เยอะ
วันนี้ใช่ แต่ที่ไหนได้โอ้โหคนประมาณแสนและ108,000คนมารวมกันตัวกันที่นี่นะคะ
โอ้โห คนคือแบบว่าโคตรเยอะนะทุกคน อ๋อนี่คือวันธรรมดาที่สุดแล้วเหรอครับ
ใช่ครับวันธรรมดา
แล้วเสาร์อาทิตย์เยอะกว่านี้ไหมพี่
ก็คือ
เสาร์ที่เยอะกว่า
โอ้
ถ้าเสาร์ที่จะเปิด8 โมงปิด4 ทุ่ม
อ๋อ
วันธรรมดาจะเปิด9 โมงถึง2 ทุ่ม
ถ้าความแตกต่างคือ
ถ้าเพชรก็คือยังไม่ต้องรอนะคะ
Express เนี่ยก็สามารถแบบว่าเดินแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลย
เข้าไปได้เลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องเปิด map แล้วก็แผนที่ดูก่อนนะครับว่าเราจะไปที่ใดก่อนนะทุกคนคือตอนนี้
มาริโอก่อนเลยที่แรก
คนเยอะมากผมอยากได้หมวกมาริโอมากเลยนะทุกคนเพราะว่าเหมือนว่าเราจะได้เข้าแบบเข้าธีมเขาหน่อยอะตัวแต่งตัวเป็นมาริโอตัวจะได้เข้าธีมเลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับว่ามีอะไรที่เราจะสามารถซื้อไปได้นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเปิด map ดูนะครับว่าเราจะต้องเดิน
ที่ไหนว่างบ้าง
ไปที่ไหนนะตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้เหรอ
ว่างไหมตัว
คือแบบคนแบบล้นหลามมากเหมือนเข้ามาในนี้ก็คือแบบเป็นเมืองอีกเมืองนึงเลยนะทุกคน
เออว่ะ
แบบโคตรเท่อะข้างในนี้คือแบบเถื่อนมากอะเขาจะเป็นอะไรไหม
ฮะ
เขาปวดขี้อะ โอเคเดี๋ยวขอเข้าน้ำก่อนนะทุกคน
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ขอมาเติมพลังก่อนนะคะ ก็คือเรามากินข้าวก่อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปเล่นเครื่องเล่นเดี๋ยวจะเป็นลมเอานะคะ เพราะว่าอายุเราก็ไม่ใช่20ต้นๆแล้วเนาะ
มีเบคอนนะครับแล้วก็มีอันนี้คือเขาสั่งแบบว่ามันมีอันที่หนึ่งอันที่สองอ่ะที่เป็น signature อ่ะเขาก็เลยไม่รู้ว่าแบบมันคืออะไร
ไม่รู้ว่าอันไหน
ใช่ เราจะไปแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วตอนเนี้ย แล้วก็ไปดูมาริโออ่ะ ว้าวทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะทุกคน
รถพังอ่ะ
ในหนังอ่ะ ในหนัง โอเคทุกคน ผมกลัวว่าเราจะได้รอนานมากเลยอะดิ คือแม่งเอาจริงๆก็แบบไม่รู้ทางเว้ยคือแบบไม่รู้ว่าจะต้องไปอะไรยังไงก่อน
เออ เราจะได้อันนี้ถึง 80% แล้วใช่ไหม
น่าจะนะ
ว่าเรารอตั้งแต่ 11:30อ่ะตอนนี้
10:30
ตอนนี้10
ประมาณชั่วโมงกว่า เพราะเราไม่มีบัตรเอ็กเพรสนะทุกคนนี่มีแบบว่าแม่มดด้วยนะ จบวิเศษบอกข้าทีใครงามเลิศที่สุดในปัตตภี
เขาไงเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เชี่ยแล้วถ้าอยู่ดีมันพุ่งมาทำไง อย่า อันนี้เราส่องกระจก
ส่องได้ปะมองไม่เห็นสนิมแดกแล้วเนี่ย ที่เช็ดกันเลยอะ
ข้างในก็จะมืดๆมากเลยนะคะ
ハリー・ポッターがあなたの寮に入って誇らしいでしょう。
อะไรครับ เราจะไปเล่นเครื่องเล่นนะทุกคนตอนนี้ แฮร์รี่พอตเตอร์
พูดดังๆหน่อยดีไม่ได้ยินเลย
เราจะไปเล่นเครื่องเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในถ้ำนะตอนนี้
ค่ะ ทำอะไร
ถ้ำมองมั้งอะไรล่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นเนี่ยฮะ
ไปค่ะ ผู้คนคะอยู่ดีเราถือ GoPro เข้าไปแล้วพนักงานเขาเอ้ยมันวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ให้ใบนี้มานะคะแล้วเราก็มาโผล่ตรงล็อกเก็ตเฉยเลยแล้วคงต้องเอา GoPro เก็บนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกเรานะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
เออ
こっちよ。3つ数えたら。
ごめんねみんな。椅子はちょっと揺れるけど。実に勇敢じゃった。またいつでもホグワーツに来るがよい。
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เดินออกมาแล้วนะผมจะบอกว่าเราอะเล่นแค่แป๊บเดียวเองนะทุกคนคือ
แบบไม่ถึง 15 นาทีเนาะ
ใช่ไม่ถึง15 นาทีในการเล่นของเรานะทุกคนก็คือ
แต่แบบว่าเหมือนว่าเราจะได้ไปแบบว่าล่องบินล่องกับแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอะตัว
คือมันเป็นมันถ้าสมมติให้อธิบายใช่ไหมก็จะเป็นเหมือนแบบข้างในจะเป็นเหมือนถ้ำนี่แหละแล้วแต่ว่านอกเหนือจากถ้ำก็คือมันจะมีภาพเป็น
แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นแหละเนาะ ภาพ
LED
ใช่
ภาพ LED คือภาพสามมิติที่ทำให้เราแบบเป็นหน้าจอขนาดกว้างอะทุกคนทำให้เราแบบเหมือนอยู่ในมิตินั้นจริงๆอะทุกคน ตัวนี้นี่กินไหม นี่ขนมแฮร์รี่พอตเตอร์นะ อร่อยมาก
เออ
ลองดู เฮ้ยเราจะไปเล่นฉลามนะทุกคนที่จะล่องเรือออกไปแล้วก็จะเจอแบบว่าปลาฉลามอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ตื่นเต้นมากทุกคนอันนี้คือรอคิวเร็วหน่อยเพราะว่าเหมือนจะมีเรือหลายลำนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในดินแดนมินเนี่ยนนะครับดูสภาพหน้าตาเราแม่งโคตรเข้าอ่ะ นี่ที่ใส่หัวด้วยนะ ที่ใส่หัวมินเนี่ยนโคตรน่ารักอะตัว ไป เฮ้ยอันนี้น่ารักกว่า นี่อันนี้เหมาะกับตัว
อันเท่าไหร่วะตัว
จะลองต้องลองมาคูณนะครับ
650 บาท
เอาเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เมืองนารานะครับเราอยู่กันที่วัดโทไดจินะทุกคนวัดที่นี่มีแบบว่ากวางเยอะมากเลยนะตัวกวางนี่คือแบบจะอยู่ทุกที่ทุกแหล่งของในโซนวัดเลยนะครับ
วัดโทไดจิเป็นวัดในศาสนาพุทธและเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปหลวงพ่อโตไดบุนสึที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นและอาคารหลักของวัดโทไดจิยังถือเป็นอาคารไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยวัดแห่งนี้ยังถือเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญของเมืองนาราที่ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรมภายใต้ชื่ออนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์นาราโบราณ
อันนี้คือ อะไรเหรอครับพี่จี
เป็นศาลเจ้า
ไอ้ที่ไม่ใช่ที่เป็นชื่อ
คนที่มาถวายโคมไฟถวายไม้ถวายหลังคาสลักชื่อ ถ้าเป็นที่เมืองไทยก็เหมือนว่าเวลาเราไปถวายไฟถวายกำแพงเขาจะปักที่กำแพงเขียนชื่อกำแพงอะครับ
ครับ ทำพิธีอยู่ นี่ไง เป็นร้านขนม ว้าว ใช่เราจะขึ้นมาข้างบน ก็มาเป็นจุดชมวิวนะครับบอกเลยว่าสวยมากที่นี่ เราก็แบบไม่ได้เห็นอะไรที่แบบว่าเกณฑ์อาจจะมา ไหว้นะครับ จุดตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับเปิดตู้ได้เลย
ที่แม่ทุกคนถ้าบ้านมันจะเป็นตะเกียงนะที่อะไรอย่างเงี้ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นมือ
โอ้ คล้ายๆหมูจุ่มทุกคน นี่นะแล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย นี่คือข้าวนะครับส่วนนี้คือ มีชั้นบนแล้วก็มีชั้นล่างเฮ้ยมีชั้นนี้ด้วย ของหวาน
ที่รักมานี่ที่รักมาก่อน
ตัวเรียกมาดิ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะน้องจะถือก่อนนะ
โอเคโอเคโอเค
ป๊าถือนี่ก่อนนะ
เอาค่ะ
ป๊านะมันกดกระตูดนะ
มันจะกัดตูดน้องแล้ว
อุ้ยป๊าขวางมันนะ
จะกัดตูดเราอะ เร็วให้มันเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วมันยืนหน้าสถานีเนี่ย
มันกัดตูดน้อง จีรามานะ ไม่อะไป มันจะกัดตูดแล้ว
เฮ้ยตัวมันตามเขา ตัว เดี๋ยวมันตามเขาเนี่ย นี่คือความแบบใกล้ชิดเลยนะ
แต่นี่
มันคำนับเนี่ยมันคำนับเนี่ย
ทำไมคำนับอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ก็คือตอนนี้เหมือนแบบทุกคนเริ่มทยอยกลับออกไปนะคนเยอะมากเราเหมือน ลงมาในแหล่งที่แบบว่าคนมา คนโคตรเยอะ คือเรามาชนกับพวกที่แบบมีนักเรียนมาทัศนศึกษาด้วยนะครับมันก็เลยแบบดูเยอะนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็กลับมาจาก
ที่ไทยแลนด์กันแล้วนะคะ
ญี่ เราถึงที่ไทยแล้วนะครับทุกคนก็สรุปเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เราไปเที่ยวมา
สนุกมากได้เปิดประสบการณ์
แล้วก็เหมือนแบบว่าพอเราได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมทุกคนคือสำหรับผมผมรู้สึกว่าแบบได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ไปเห็นการเปิดโลกของเขาอย่างเช่นประเทศไทยอ่ะมันอาจจะจำกัดในเรื่องของการแต่งตัวแฟชั่นหรืออะไรเงี้ยแต่พอเราไปที่ญี่ปุ่นทุกคนเราได้เห็นการแต่งตัวแฟชั่นที่มันไม่เหมือน
ไม่เหมือนบ้านเรา
บ้านเราและอย่างหนึ่งที่บ้านเขาอะคือเปิดมากนะผู้ชายแต่งหน้านู่นนี่นั่นวัฒนธรรมต่างๆที่เราได้เห็นนะครับทุกคนก็คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่
Amazing มากแล้วมันก็คือแบบว่ามันเปิดมากๆทุกคนก็คือสนุกไหมสนุกครับแต่ว่าทริปนี้ก็เหนื่อยไปหน่อยนะทุกคน
เหนื่อยตื่นเช้าเนาะ
ก็ ใช่
ได้ไปแต่วัดวัดวัดแล้วก็วัดวัดวัด
ใช่โอเคเพราะเราเป็นสายบุญไงรอบหน้าเดี๋ยวเราจะไปไหนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในช่อง Jasmio Channel ให้ครบ 2 ล้าน
Jasmio Channel ด้วยนะคะ
Subscriber นะทุกคน